สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเติ้ล Sanpech Channel นะครับ หลังจากที่เราถมที่ไปแล้วนะถมดินไปแล้วเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเราจะสร้างบ้านหลังจากถมที่เสร็จสัก 2-3 เดือนอะไรอย่างนี้นะครับ ครับ วันนี้ Sanpech Channel มีคำตอบครับ ครับสำหรับในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้รีวิวการถมดินสร้างบ้านไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กดไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมครับหลังจากที่เราถมที่เพื่อที่จะสร้างบ้านแล้วนะครับ หากเราต้องการที่จะสร้างบ้านให้ได้เร็ว ให้ดินยุบเร็วๆนะครับ ก็มีวิธีง่ายๆก็คือการรดน้ำดินนะครับ เพื่อให้ดินยุบดินแน่นนะครับ วิธีรดน้ำดินก็ช่วยได้นะครับ เพื่อที่จะให้ดินยุบเร็วนะครับ ครับสำหรับวิธีการรดน้ำดินของผมนะครับ ก็ตามนี้เลยครับไปดูเลย ครับส่วนอย่างที่ 2 ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ เพื่อที่จะเตรียมสถานที่ไว้ให้ผู้รับเหมานะครับ ก็ได้แก่น้ำนะครับ น้ำที่จะใช้ในการก่อสร้างบ้านนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ก็ได้ต่อระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลยนี่นะครับสำหรับผมก็ได้ต่อระบบน้ำมาจากบ่อบาดาลนะครับ บ่อ submerse นะครับ จากสวนนะครับ มาไว้บริเวณที่ดินที่จะเตรียมสร้างบ้านนะครับ เพื่อที่จะรดน้ำดินแล้วก็เพื่อจะเอาไว้ให้สำหรับช่างนะครับ ไว้ใช้ในการก่อสร้างบ้านครับผมครับแล้วก็อย่างที่3นะครับที่เราจะต้องเตรียมไว้ให้สำหรับผู้รับเหมาที่จะมาใช้ในการสร้างบ้านนั่นก็คือไฟฟ้าครับ เพราะไฟฟ้าสำคัญมากนะครับ เพราะโครงสร้างบ้านทุกวันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กหมดแล้วนะครับ ไฟฟ้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการใช้สร้างบ้านนะครับสำหรับผมก็ได้เตรียมไว้ให้สำหรับผู้รับเหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นไฟฟ้าที่ต่อไปยังสวนนะครับ แล้วก็ต่อเผื่อไว้ให้สำหรับช่างได้ใช้สำหรับสร้างบ้านนะครับผมก็เป็นเบเกอร์ขนาด 60 แอมป์นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับ การก่อสร้างก็ได้การเกษตรก็ดีนะครับผม ครับ สิ่งที่เราเตรียมไว้ให้ช่างนะครับ ก็จะมีน้ำและก็ไฟฟ้านะครับ น้ำและไฟฟ้าที่ใช้สำหรับในการสร้างบ้านนะครับ เพราะว่าในกรณีของผมที่จะสร้างบ้านนั้นนะครับ ในสัญญาก็ระบุไว้เลยนะครับว่าผู้ว่าจ้างจะต้องเตรียมน้ำเตรียมระบบน้ำแล้วก็ไฟฟ้าไว้ให้สำหรับผู้รับเหมาใช้ในการสร้างบ้านนะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังจะสร้างบ้านแล้วอยากจะรู้ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนอกจากเราถมที่แล้ว เพื่อที่ว่าเราจะสร้างอยู่ที่นาของเราสร้างบ้านอยู่ที่นา ไฟฟ้าเข้าถึงหรือเปล่า ถ้าเข้าไม่ถึงก็ต้องต่อไฟ น้ำมีหรือเปล่า ถ้าน้ำไม่มีก็ต้องเจาะบาดาล แล้วก็ต่อเดินระบบน้ำมาเผื่อไว้ให้สำหรับช่างได้ใช้สำหรับการสร้างบ้านนะครับ นอกจาก 2 อย่างน้ำและก็ไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับผมก็ถมดินไปแล้วดินมันสูงกว่าถนน มันไม่มีทางเข้านะครับ ผมก็ต้องมาทำทางเข้า เพื่อที่จะให้รถสามารถเข้าออกได้สะดวกผู้รับเหมาสามารถใช้เป็นทางเข้าออกได้สะดวกในระหว่างที่จะสร้างบ้านนะครับผมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้ให้กับผู้รับเหมาแล้วก็เตรียมไว้สำหรับบ้านเราด้วยนะครับ ก็สำหรับผมก็เตรียมไว้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยสำหรับผมก็ได้เตรียมทางเข้าทางออกไว้ ให้สำหรับรถไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถบรรทุกนะครับ สามารถเข้าออกได้สะดวก ก็กว้างพอสมควรครับครับ นี่ก็เป็นการปรับปรุงนะครับ การเตรียมพื้นที่สำหรับเตรียมพื้นที่เตรียมสถานที่สำหรับใช้ในการสร้างบ้านนะครับ โดยผมก็ได้ตัดต้นยูคาออกแล้วก็เกลี่ยดินลงมานะครับ ให้ราบเป็นทางขึ้นนะครับเข้าออกสถานที่ที่จะสร้างบ้านได้สะดวกนะครับ นอกจากที่ผมรดน้ำดินเองแล้วนะครับ ปีนี้โชคดีหน่อยนะครับ ก็ช่วงเดือนเมษาปี 64 นี้นะครับ ก็มีฝนตกลงมาดินที่ผมจะสร้างบ้านนี้ถึง 3 ครั้งแล้วนะครับ ก็ทำให้ดินมันอิ่มตัว แล้วก็ยุบลงเร็วกว่าที่คิดนะครับ ก็แน่นพอสมควรแล้วนะครับ ครับ ก็คลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Sanpech Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ